โอเคค่ะ ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ก็อยู่กับโมจิเหมือนเดิม วันนี้ก็มาจัดอันดับสกินของ Capheny ให้ทุกคนได้ดูกันนะ ว่าสกินไหนเนี่ยยังสวยยังน่าเล่นแล้วก็ยังน่าซื้ออีกด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูที่สกินเลย โอเคค่ะสำหรับสกินนี้เป็นสกินระดับ heroic นะทุกคนเป็นสาวรับใช้สุดสวยของเรานั่นเอง นี่นะ และสกินต่อไปเป็นสกินระดับ Valor Pass นั่นเอง เป็นสกินของเมโลดี้นะ สกินนี้สุดสวยเหมือนกันและยังน่าเล่นใน rank อยู่นะทุกคน นี่ ถือว่าสวยงาม และสกินต่อไปเป็นสกินระดับ limited นั่นเอง นี่นะ นี่น่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือนักเรียนก็จะประมาณนี้แหละ นี่นะ และสกินต่อไปเป็นสกินระดับ ultimate นั่นเอง นี่สวยงาม โอเค สกินต่อไปเป็นสกินระดับ limited สีส้มนั่นเอง นี่ เป็นสกินของสาวไซบอทนั่นเอง นี่นะ น่าจะเป็นแฮกเกอร์นั่นเอง นี่ สวยงามจริงๆสำหรับสกินนี้นะ และสกินต่อไปเป็นสกินระดับ legend สีส้มนะทุกคน นี่ เป็นชุดอวกาศนั่นเอง นี่นะ สวยงามจริงๆสำหรับสกินนี้นะทุกคน นี่นะ เป็นสาวนักบินอวกาศนั่นเอง นี่สุดสวยเลยสำหรับสกินนี้ ต่อไปเป็นสกินระดับ Harley Quinn นั่นเองทุกคน นี่นะ สวยงาม เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์สกิลแต่ละสกินกันนะว่าสกินไหนเนี่ยยังน่าเล่นแล้วก็ยังน่าซื้ออยู่นะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคค่ะสำหรับสกินนี้เป็นสกินระดับ heroic สีเขียวนะทุกคน นี่ เป็นสกินสาวรับใช้สุดสวยของเรานั่นเอง นี่นะ การโจมตีธรรมดาก็เป็นการยิงปืนแบบนี้เลย นี่นะ ก็จะปล่อยลำแสงออกไปประมาณนี้นะสำหรับสกิลที่ 1 ส่วนสกิลที่ 2 เป็นการ buff หรือเพิ่มความเร็วนะ นี่ เป็นการเคลื่อนที่แบบนี้นะทุกคน นี่นะ เป็นการพุ่งไปข้างหน้าประมาณนี้เลย นี่นะ ส่วน ulti นะ เป็นการยิงกระสุนออกไปประมาณนี้นะทุกคน นี่ ก็จะประมาณนี้นะ นี่ โอเคค่ะสำหรับสกินนี้นะ เป็นสกินระดับของ Valor Pass นั่นเอง เป็นสกิน Melody นั่นเองนะ นี่ ชุดสีแดงสวยงาม สำหรับการโจมตีธรรมดานะ เป็นการยิงกระสุนออกไปประมาณนี้นะทุกคน แต่กระสุนจะชัดเจนขึ้นนะ นี่เลย นี่นะ เห็นกระสุนชัดเจนขึ้น ส่วน skill ที่ 1 นี่นะ นี่เป็นลำแสงสีชมพูประมาณนี้เลยนะทุกคน นี่สวยงาม โอเคค่ะ ส่วน skill ที่ 2 นะเป็นการเพิ่มความเร็วนะ เหมือนกับ skin แรกเลย แต่มีรูปดาวอยู่ใต้เท้านะ นี่ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ skill ที่ 2 นี่แล้วก็พุ่งออกไปประมาณนี้นะ พุ่งไปข้างหน้า นี่นะ เอฟเฟกต์ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดู ulti ของ skin นี้กัน นี่นะ เป็นการโจมตีแบบวงกว้างนะ นี่ แต่เห็นกระสุนชัดเจนขึ้นนะทุกคน นี่นะ นี่ถือว่าสวยงามสำหรับ skin นี้นะทุกคน นี่เลยก็จะประมาณนี้นะ โอเคค่ะสำหรับ skin นี้นะทุกคนเป็น skin ระดับ limited สีส้มนั่นเอง นี่นะ น่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์สาวนั่นเองนะทุกคน นี่การโจมตีธรรมดาเป็นการปล่อยเป็นเหมือนปืนน้ำอะนะ นี่ ส่วนการโจมตี skill แรกนะ นี่เป็นเหมือนปล่อยน้ำออกไปนะ แล้วก็มีคำว่าคาร์บอนไฮโดรเจนออกมาประมาณนี้เลยนะทุกคน ส่วน skill ที่2นะเป็นการ buff พลังหรือการเพิ่มความเร็วนะทุกคน นี่ก็จะมีตาข่ายของเกี่ยวกับตารางธาตุหรือเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ขึ้นมาประมาณนี้นะทุกคน นี่ แล้วก็จะสามารถพุ่งไปข้างหน้าได้ด้วยนะ เอฟเฟกต์ก็จะเป็นสีฟ้าประมาณนี้เลย นี่นะ skin นี้ถือว่าสวยงามอยู่นะทุกคน นี่เป็นนักวิทยาศาสตร์สาวนั่นเอง ส่วน ulti นะเป็นการปล่อยกระสุนน้ำออกไปประมาณนี้นะทุกคน นี่ดูอีกครั้ง นี่นะ skin นี้ไม่มีเอฟเฟกต์ชาวาร์ปนะ นี่ก็จะประมาณนี้เลย นี่ ก็จะประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู skin ต่อไปกันเลยนะสำหรับ skin นี้นะทุกคนเป็น skin ระดับ ultimate ของคาเฟนี่นั่นเอง นี่นะ การโจมตีธรรมดาเป็นการยิงซากุระออกไปประมาณนี้นะ นี่ ถือว่าสวยงามเลยสำหรับ skin นี้นะทุกคน นี่นะ และเป็นชุดที่สวยงามมากเลย เป็นชุดสีชมพูนะ นี่ ส่วน skill ที่ 1 นี่นะ เป็นการยิงเลเซอร์ออกไปนี่นะ ก็จะมีดอกไม้ต่างๆนานาหรือดอกซากุระออกมาประมาณนี้นะทุกคน นี่ ส่วน skill ที่ 2 เป็นการเพิ่มความไวหรือความเร็วนั่นเอง นี่ ก็จะมีกระต่ายออกมาประมาณนี้นะ นี่ แล้วก็จะพุ่งออกไปแล้วก็จะมีโบผูกอยู่ด้านหลังขึ้นมาประมาณนี้ทุกคน นี่นะ นี่สวยงามจริงๆ นี่ ถือว่าโอเคสำหรับ skin นี้นะ ยังน่าซื้ออยู่นะทุกคน ส่วน ulti นะเป็นการยิงออกไปเป็นดอกซากุระนะนี่นะ นี่ยิงกระจายออกไปเป็นดอกซากุระประมาณนี้นะทุกคน นี่เลย ส่วน skin นี้มีเอฟเฟกต์ท่า warp ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เป็นการเรียกกระต่ายยักษ์ออกมานะน้องน่ารักมากเลยนะ แล้วก็กระโดดขึ้นไปนั่งนะ นี่สวยงามจริงๆ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ skin ของ Ultimate ของ Capheny นะทุกคน เดี๋ยวเราไปดู skin ต่อไปกันเลย โอเคสำหรับ skin นี้นะทุกคนเป็น skin ระดับ limited สีส้มนั่นเอง เป็นแฮกเกอร์สาวสวยของเรานั่นเองนะสำหรับ skin นี้นี่การโจมตีธรรมดาเป็นการยิงออกไปนี่นะ เป็นกระสุนสีม่วง ม่วงม่วงชมพูประมาณนี้นะนี่นะ ก็จะพอโดนตัวก็จะมีตัวเลขออกมาประมาณนี้เลย ส่วน skill ที่1นี่นะ โอ้โห สวยงาม นี่ก็จะมีวงรอบตัวออกมาประมาณนี้นะ เป็นออกสีม่วงนะ เป็นแนวแฮกเกอร์หน่อยนะทุกคน นี่ลำแสงก็จะประมาณสีม่วงอมปนสีน้ำเงินประมาณนี้นะ นี่เลย ส่วน skill ที่2นะเป็นการ buff พลังนะ หรือการเพิ่มความเร็วนั่นเอง นี่นะ ก็จะมีตัวหนังสือออกมานะ ก็จะเป็นเหมือนรูปปุ่มเปิดปิดนั่นเองนะ นี่ แล้วก็พุ่งไปข้างหน้าประมาณนี้นะ โอ้โห ก็จะมีลำแสงออกมาประมาณนี้เลยนะ เป็นสีม่วงนะ นี่ เป็นโทนสีม่วง ถือว่าสวยงามนะ ยังน่าซื้อยังน่าเล่นอยู่สำหรับ skin นี้นะทุกคน นี่ โอเค ส่วน ulti นะ นี่นะ เป็นการยิงกระสุนออกไปประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีหน้าจอขึ้นมาด้วยนะ ก็จะมีตัวเลขบอกด้วย ก็จะประมาณนี้สำหรับ skin นี้นะทุกคน ส่วนเอฟเฟกต์ท่า warp ไม่มีนะ นี่ ก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดู skin ต่อไปกันเลยนะทุกคน ส่วน skin นี้เป็น skin Capheny ระดับ legend สีส้มนั่นเอง นี่นะ เป็น skin ของน้อง Capheny ที่อยู่ในชุดของอวกาศนั่นเอง นี่ การโจมตีธรรมดา skin นี้ก็จะเป็นการยิงลำแสงออกไปเป็นสีม่วงประมาณนี้นะทุกคน นี่ ถือว่าโอเคสวยงามอยู่นะ ส่วน skill ที่1นะก็จะมีลูกอุกกาบาตหรือก้อนหินนะรอบตัวเราประมาณนี้นะ แล้วก็การโจมตีก็จะเป็นการยิงลำแสงออกไปเป็นสีม่วงปนชมพูประมาณนี้เลย ถือว่าสวยงามสำหรับ skin นี้นะทุกคน ส่วน skill ที่2นะเป็นการเพิ่มความเร็วนะนี่นะ ก็จะมีเหมือนรูปของยานอวกาศหรือเป็นเครื่องส่งสัญญาณนะลอยขึ้นมาประมาณนี้นะ นี่ ถือว่าสวยงามสำหรับ skin นี้นะนี่ นี่ พุ่งไปข้างหน้าประมาณนี้นะนี่ ก็จะมีลำแสงสีชมพูออกมาประมาณนี้เลย นี่นะ ถือว่าสวยงามนะสำหรับ skin นี้นะ นี่ นี่ ถือว่าโอเคเลย ส่วน ulti นะทุกคน นี่ น่าจะเป็นการยิงจรวดออกไปนะทุกคน เดี๋ยวดูอีกครั้ง นี่นะ นี่ก็จะเป็นการยิงจรวดลำเล็กๆออกไปประมาณนี้นะ ส่วน skin นี้ไม่มีเอฟเฟกต์ชาวาร์ปนะทุกคน โอเคค่ะสำหรับ skin นี้นะเป็น skin ของ Harley Quinn นะทุกคนนี่ถือว่าสวยงามเลย นี่ดูชุดซะก่อน นี่นะ การโจมตีธรรมดานะ เป็นการยิงลูกบอลออกไปประมาณนี้นะทุกคนนี่ ถือว่าสวยงามเลยนี่ดูดิเอฟเฟกต์สวยงามเลยนะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ skill ที่1นะทุกคน ส่วน skill ที่1นะนี่ก็จะมีแสงไฟส่องลงมาหา Harley Quinn นะ แล้วก็การโจมตีก็จะเป็นการยิงไฟออกไปประมาณนี้นะนี่ น่าจะเป็นปืนยิงไฟนะทุกคน นี่ถือว่าสวยงาม ส่วน skill ที่2นะการเพิ่มความเร็วก็จะมีสติกเกอร์หรือลูกโป่งของแบทแมนแล้วก็ โจ๊กเกอร์ขึ้นมาประมาณนี้นะทุกคนนี่ นี่นะ ถือว่าลูกเล่นเยอะมากนะ สวยงามนี่นะ ดูอีกครั้งนี่รวม skill ที่1ก็ถือว่าสวยงามอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการพุ่งไปข้างหน้าของ Harley Quinn กันนะ นี่นะ อ๋อ ก็จะมีสติกเกอร์ขึ้นมาคำว่า Harley Quinn หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะทุกคน นี่ก็จะประมาณนี้เลย นี่นะ ถือว่าสวยงามยังโอเคอยู่นะ นี่ แล้วก็มีแสงไฟส่องลงมานี่นะ นี่สวยงามจริงๆ ส่วน ulti นะเป็นการขึ้นไปนั่งบนปืนแล้วก็ยิงออกไปนะ ก็จะมีเหมือนเป้าให้เล็งด้วยนะ นี่ ก็จะประมาณนี้เลย นี่ ถ้าเล่นคู่กับโจ๊กเกอร์ถือว่าสนุกแน่นอนนะสำหรับ skin นี้นะทุกคน เดี๋ยวเราดู ulti อีกรอบนะ นี่นะ ถือว่าโอเคสวยงาม นี่ ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ชาวาร์ปกัน อ๋อ นี่นะ เป็นการทุบ น่าจะทุบอะไรทุบตัวตุ่นหรือเปล่า ไม่พอใจก็ทุบแรงๆจนพังเลย ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน ส่วนใครที่ชอบ skin ไหนก็สามารถบอกกันที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ ว่า skin ไหนเนี่ยสวยสำหรับเราหรืออยากได้นะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ บ๊ายบายจ้า
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay.